อีกหนึ่งคู่รักที่น่าจับตามองเป็นพิเศษก็ต้องยกให้กับคู่ของสาวแพนเค้กเขมนิจแล้วก็สารวัตรหมีนะคะ ที่ไม่ว่าสาวแพนเค้กจะไปทำอะไรที่ไหน ก็จะมีสารวัตรหมีคอยติดตามไปให้กำลังใจอย่างเสมอต้นเสมอปลายเลยค่ะ ล่าสุดทางด้านหมอดูก็ได้ออกมา confirm ว่าทั้งคู่ดวงสมพงษ์กัน confirm อีก สอง ปีแต่งชัวร์ซึ่งงานนี้เราได้เจอตัวแพนเค้กก็ไม่พลาดที่จะถามไถ่ถึงทางด้านที่หมอดูออกมาทักว่าอีก สอง ปีแต่ง พร้อมอัปเดตถึงเรื่องราวดีๆ เหมือนเพื่อนๆในวงการที่จูงมือสละโสดกันไปหลายคู่ ว่าคู่นี้ plan ไว้ว่าสักเมื่อไหร่ดี เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากปากเจ้าตัวกันเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจที่ดีมากเอ่อจริงๆแพนกับพี่หมีเราไม่ได้กะเกณฑ์อะไรกันนะคะ คือเราก็เราก็คือดูแลกันทุกวันบางทียังมีเช่นมีเรื่องเรียนที่ยังเอ่อยังยังช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเรื่องอื่นๆอีกหลาย ๆ เรื่อง เพราะฉะนั้นก็เราก็ยังยังเอ่อ enjoy ที่จะเรียนรู้กันในช่วงเวลาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าจะมีอะไรในวันข้างหน้าเนาะมันก็เป็นอะไรดี ๆ อยู่แล้วค่ะ เมื่อถึงเวลาดีกว่า เมื่อถึงเวลาค่ะอืม
เรา เราเคยมีคุยกันเรื่องงานแต่งงานกันไหม
เอ่อเราไม่ได้คุยอะไรกันค่ะอืม
คุณพ่อคุณแม่มีเร่งไหมแบบเอออยาก
ไม่มีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่หมีเองก็น่ารักมาก ๆ แล้วก็คุณพ่อ